สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูนะคะต้นไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยจะเป็นบอนสีนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หรือว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะแม่วีทำปุ๋ยใช้เองเลยนะคะ ปุ๋ยชนิดนี้นะคะจะบำรุงต้นไม้นะคะบำรุงรากให้แข็งแรงนะคะ ต้นไม้แตกกอเร็วนะคะ เป็นพุ่มงามแบบนี้เลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ สวยงามจ้า ลองมาดูกระถางนี้นะคะนี่ค่ะบอนสีนะคะ กระถางนี้นะคะ ตอนแรกนะคะจะเป็นต้นเล็กๆนะคะ พอแม่วีใช้สูตรนี้แล้วนะคะ โอ้โห แตกกอเยอะมากนะคะ ล้นกระถางเลยนะคะ ล้นกระถางแบบนี้นะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะแม่วีใช้วิธีนี้เลยและสูตรนี้เลยนะคะ ที่มาบำรุงนะคะต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่า ต้นพืชต่างๆนะคะแม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะ ลองไปดูนะคะว่าแม่วีใช้สูตรไหนนะคะบำรุงต้นไม้พวกนี้เลยนะคะ ให้สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีนะคะเป็นผงชูรสนะคะสำหรับผงชูรสก็จะมีกรดอะมิโนนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบของรากฝอยนะคะทำให้แตกรากเร็วนะคะ และต้นไม้นะคะที่มีใบก็จะมีใบที่เขียวงามนะคะ ติดดอกติดผลมานะคะสำหรับผงชูรสจ้า ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะมีวิตามิน B นะคะ ช่วยในการเร่งรากนะคะ เร่งการติดดอกติดผลนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกะปินะคะกะปิก็ทำมาจากตัวเคยนะคะ ผสมกับเกลือนะคะ ก็จะมีสารแคลเซียมนะคะทำให้รากเจริญเติบโตดีค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำกะปินะคะ1ช้อนโต๊ะเลยจ้า ใส่ในภาชนะเลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำเพื่อที่จะละลายกะปินะคะ จากนั้นเราก็นำกะปินะคะ มาละลายก่อนนะคะนี่ค่ะ คนจนกะปิละลายเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นก็เติมนะคะผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ผสมไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ฝาเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลนะคะ ผสมไปเลยนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เตรียมน้ำเปล่า 10 ลิตรนะคะนำปุ๋ยของเรานะคะผสมไปในน้ำเลยค่ะ คนผสมทุกส่วนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราจะนำไปราดรดนะคะ ต้นพืชผักนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะคุณผู้ชม เมื่อได้ปุ๋ยแล้วนะคะ ก็นำนะคะ มาราดรดเลยลงต้นไม้เลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะบอนสีนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เราราดรดลงไปเลยนะคะ เร่งการแตกรากนะคะ แตกกอของต้นไม้นะคะ ต้นไม้จะสวยงามได้นะคะ เมื่อรากแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะ ราดรดไปเลยนะคะ อาทิตย์ละ 1 ครั้งเลยจ้า นี่เลยค่ะ แตกกอเป็นพุ่มงามแบบนี้นะคะ นี่ใช้สูตรนี้ราดรดลงไปเลยนะคะ เพียงอาทิตย์ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ต้นพริกนะคะ ต้นพืชนะคะ เราก็ราดรดบำรุงได้เลยนะคะ พืชผักสวนครัวของเราก็จะได้เจริญเติบโตเร็วแข็งแรงนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะ ไปทำแล้วก็บำรุงต้นพืชนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับได้เลยนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะได้สวยๆงามๆนะคะ แต่ก็เป็นพุ่มงามแบบนี้เลยนะคะสำหรับบอนสีนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ